สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองนะคะ ก็ที่สั่งไปจะเป็น มินิอันปังแมนค่ะ แล้วก็เป็นมินิบันเกรทามะนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุโขทัยค่ะ ก็ อย่างแรกจะเป็นโลคุมะนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะ แล้วก็เป็นยางลบนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็ อย่างแรกนะจะเป็น แมวดำค่ะ แล้วก็เป็น มาการอง My Melody Jumbo นะคะ ปังปอนแนวตั้งนะ อันปังแมน แล้วก็เป็นซาลาเปาโดนกัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็สั่งไปเป็น ไอติมชินามอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็ สั่งไปเป็นคาบิเฮดบันนะคะ แล้วก็เป็นยางลบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชุมพรค่ะ ก็ สั่งไปเป็นไอติมคูมะนะคะ เป็นสีฟ้านะ แล้วก็ เป็นโพสอิทค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพัทลุงนะคะ นี่นะก็สั่งไปเป็น A-Bag นะคะ 1 ชิ้นนะ แล้วก็เป็น ชินามอนค่ะ แล้วก็เป็นโดนัทนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็ของที่สั่งนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นซาลาเปากุเดทามะค่ะ แล้วก็เป็นพวกมีเดียมบันนะคะ อย่างแรกจะเป็นมีเดียมบัน กูเดทามะค่ะ ก็เป็นสีเหลืองนะคะ 2 ชิ้น แล้วก็สีขาว 1 ชิ้น แล้วก็เป็นมีเดียมบันอิโมจินะคะ ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ มีหน้านี้ หน้านี้ หน้านี้ แล้วก็หน้านี้นะคะ แล้วที่เหลือจะเป็นมินินะ ก็เป็นปังแผ่นนะคะ ปังแผ่นกุเดทามะ ปังแผ่นปอมปอมปลิน โดนัทมิกกี้ อังปังแมน ซาลาเปาโดนกัด แล้วก็เป็น โพสอิทเล่มใหญ่นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็น ปลาเทยากิค่ะ แล้วก็เป็น คูมาบอลนะคะ คาบิเฮดบันนะ นี่นะคะโอเค แล้วก็เป็น มีภูเฮดบันโดนกัดนะคะ ซาลาเปานะ แล้วก็เป็นไอติมโคนค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 9 คนมากๆเลยนะคะ